จ่ายมา100แน่นะ มา
二条。
มา จ่ายมาจ้ะ
东园一点红，五条。
ดอกใหญ่ๆอ่ะขอดอกใหญ่ๆหน่อย
东园一点红，
นั่นแหละ
东园一点红。
เอาซ้ำมาค่ะ เป็นไง เหมยลี่ เหมยลี่มาแล้วแม่
วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องเหมยลี่มาแล้วแม่เหมือนเดิมนะคะพี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อติดตามชมสาระดีๆจากเหมยลี่จ้า มาค่ะวันนี้เหมยลี่พามาพบกับค่าย PG มาในเกมมาจองเวนะคะพี่ๆเอ้ยมาดูกันค่ะ เกมนี้เหมยลี่ไม่เคยทำสถิติแตกนะคะแต่วันนี้อยากลองค่ะ
可以看到你的牌了哦。
มาค่ะขอล้างหน้าเกมด้วย bet ละ
快点吧，我等的花都谢了。
50เอ้ยไม่ได้สิมันต้อง bet ละ100นะคะเพื่อนๆอ่ะไปขอ10หมุนค่ะ ไปค่ะ อย่าลืมนะคะพี่ๆย้ำว่าให้กดติดตามนะคะในแต่ละวันเหมยลี่มีการอัปเดตคลิปสาระดีๆวันละ3เวลาเช้าก็ 11 โมงนะคะช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงเย็นจ้า อย่าลืมนะคะเพื่อไม่ให้พลาดและสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะคะที่อยากให้เหมยลี่ทดลองสูตรไหนก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดกันเข้ามาได้เลยจ้า ไปค่ะ
东园一点红。
เอ้ยวายเว้ย ไปจ้ะ จ่ายน้อยอ่ะ อ่ะ ขอ30หมุนซิยาวๆกันหน่อย คู่นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเบ็ดสักครู่จ้า
红，五条，
ไหลจริงไหลจังไหลจังเลย
二条，
เฮ้ย มาค่ะ30หมุนยาวๆไปนะเพื่อนๆ เทอร์โบมาค่ะ
二条，
คูณมาค่ะเอ้ยสวยค่ะอะไรมาจ้ะ ไปค่ะ
东园一点红，
30หมุนนะคะเพื่อนๆ ยาวๆไปก่อน
二条，五条，
วายออกดีจัด
三筒，
เฮ้ย
二条，
เอ้ยไหลมา ไหลต่อค่ะเฮ้ยโอ้โหเต็มแผง
筒，
เฮ้ย เฮ้ย ไหลสวยๆมาเลยนะคะพี่ๆไปจ้า ไปกันต่อค่ะ ไปขอเพิ่ม bet สักนิดนะคะ bet ละ200ไปจ้ะ มาดูนะคะ200นะคะ200 bet ละ230หมุนค่ะ เฮ้ยไหลมาค่ะ เมื่อกี้เหมยลี่มีทุนมา 50,000นะคะพี่ๆมาดูกันค่ะเฮ้ย scatter ขออีกตัวเดียวเนี่ย ไม่ลงนะเพื่อนๆ โอ้โห พระเจ้าโจ๊ก อ่ะอยู่ๆ scatter ก็ลงเนี่ยมาดูซิ ครั้งแรกเลยนะคะแล้วก็มาดูว่าเขาจะจ่ายสักเท่าไหร่นะคะเพื่อน
二条。
ๆวายมาเว้ยเอ้ยสวยงาม ไปกันต่อค่ะไปหมุนนะคะพี่ๆมาค่ะ เฮ้ย วายมาสวยค่ะ ซ้ำไหมซ้ำแค่นี้หรอ มาดูนะคะว่าแตกเท่าไหร่นะ อ่ะอีก5หมุนจ้า วาย มา วายซ้ำอีกหน่อย อ่ะวายอีกที ไหลมาค่ะ เอาดิ ไปจ้า อีก4หมุนนะคะเพื่อนๆ
五条，二条，
มาดูนะคะ scatter ลงเขาจ่ายเท่าไหร่พี่ๆ
五条。
โอเคหมุนสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ โอ้โหว้าวเลยโอเคไม่เป็นไรนะคะ scatter ลงจ่ายมัน 7,600 ก็โอเคแล้ว แต่จริงๆอ่ะ bet ละ200อ่ะมันต้องแบบเหยียบหมื่นนะคะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวเรา หมุนกันไปต่อ นะคะสัก10หมุนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไป เพิ่ม bet กันนะคะ เพิ่มมาแล้ว400แต่ว่า เดี๋ยวเราจะขยับ bet กันขึ้นไปนะคะเพื่อนๆ ไปกันก่อนจ้า
一点红，东园一点红。
ไปค่ะ โอเค ขอขยับ bet ลงมานะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวค่อยกระโดดกันอีกทีนะคะพี่ๆ ไปค่ะ โอ้โหไหลมาค่ะอ่ะเฮ้ย ไหลต่อไหม ไปค่ะ
东园一点红。
หมดนี้นะคะเมย์จะขออนุญาตนะคะโอ้ย เอาไหลมาค่ะ ไหลมาให้หมดก่อนนะ ไปจ้า ตอนนี้เราก็ยังกำไรกันอยู่นะคะพี่ๆ
五条，
ขออนุญาตนะคะเปลี่ยน bet กันสักนิดนึง ไปค่ะ bet ละ500นะจ๊ะ10หมุนจ้า มาดูนะคะ เปลี่ยน bet ปุ๊บไม่ลงเลยนะพี่
东园一点
เอามาไหลมาค่ะ ไหลมานั่นแหละซ้ำอีกไหม ไม่ซ้ำนะ ดอกสุดท้ายพอดีเอาไป10หมุนค่ะ มา วายหน่อยดิ โอ้เสียดายไม่มีซ้ำนะ วายมา สวยวายซ้ำมา นั่นแหละจ้า เอาดิ ไปค่ะ โอ้เสียดาย scatter นะเพื่อนๆอ่ะ ขอ10หมุนหน่อย ฉันเล่น bet ละ1,000นะจ๊ะ เฮ้ย bet ละ2,000นะเพื่อนๆอ่ะ มาหน่อย มาหน่อยไหมเอาไป30หมุนเลย อ่ะยาวๆกันไปเลยค่ะเพื่อนๆ
东园一点红，
ขอวายซ้ำหน่อยดิโอ้โห
东园一点红，
เสียดายฮะวายไม่ซ้ำนะพี่
二条，
จ่ายมา100เนี่ยนะ มา
二条，
มา จ่ายมาจ้ะ
东园一点红，五条，
ดอกใหญ่ๆขอดอกใหญ่ๆหน่อย
一点红，
นั่นแหละ เอาซ้ำมาค่ะ เป็นไง
五条，二条，
ซ้ำมาค่ะ นั่นแหละจ้า นั่นแหละจ้า ขออนุญาตปรับเป็ดลงนะคะเพื่อนๆ10หมุนสุดท้ายส่งท้ายกันหน่อยค่ะ
东园一点红，
ซ้ำวายมา โอ้เสียดายนะวายไม่ซ้ำนะเพื่อนๆ
东园一点红，
2倍，ไปค่ะ
二条
เฮ้ยดอกนี้แหละค่ะเต็มแผงอ่ะซ้ำมาอีกนั่นแหละ นั่นแหละค่ะที่เหมยต้องการ อ่ะส่งท้ายแล้วนะจ๊ะพี่ๆตบท้ายกันหน่อยค่ะ โอเคไปหาเล่นกันได้นะคะพี่ๆของค่าย PG นะคะชื่อเกมมาจองเวนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้เหมยลี่ก็กำไรไปแล้วนะคะเป็นครั้งแรกของเหมยลี่อาจจะไม่ได้ตูมตามโป้งป้างกันนะคะพี่ๆสำหรับใครคนไหนอยากให้เหมยลี่ทดลองสูตรไหนเล่นให้ดูสูตรไหนนะจ๊ะเกมไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะเดี๋ยววันนี้เหมยลี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่สำหรับ EP หน้า วันนี้บ๊ายบายจ้า